สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนกันยายนปี สองห้าหกสี่ กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะของชาวราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนจะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ เดือนแห่งชะตาชีวิตเข้มแข็งสูงส่งมีความมั่นคง มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ชะตาแมวเก้าชีวิตนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ ชาวการค้าเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ ดีกว่าเดือนสิงหาคมเยอะมากๆเลยนะคะ ชะตาชีวิตเข้มแข็งสูงส่ง มีความมั่นคงนะคะ ชะตาชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองมากค่ะ มีเงินจับจ่ายใช้สอยได้ตามปรารถนาเลยนะคะ เดือนกันยายนชาวกันจะได้พบเจอกับความเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบๆตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ทั้งเรื่องการงานการเงินเลยนะคะ หลายๆอย่างจะปรับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ อย่างเห็นได้ชัดเจนช่วงนี้เลยนะคะ ช่วงกลางๆเดือนเป็นต้นไปแล้วนะคะ ถ้าเปรียบกับสิงหาคมมานี้เหนื่อยมากๆค่ะ สะบับสะบอมมากเลยนะคะ พอกันยายนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ งานเยอะค่ะ เงินดีมากๆเช่นกันนะคะ ชะตาชีวิตแมวเก้าชีวิตเลยนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงชีวิตนี้แล้วนะคะ งานดีมากๆค่ะ ใครตกงานอยู่หรือรองานอยู่ มีโอกาสจะได้งานในเดือนนี้ด้วยนะคะ ใครที่จะมองหาลู่ทางอะไรใหม่ๆ หารายได้ใหม่ๆ อยากจะหยิบจะจับอะไรให้ตัวเอง ได้มีช่องทางเข้ามาแล้วล่ะค่ะ การงานจะดีขึ้นอย่างมากค่ะ ก่อนหน้านี้อึดอัดติดติดขัดขัดอยู่นะคะ มากันยายนสบายใจหายห่วงแล้วล่ะค่ะ มีงานจ็อบงานเสริมเข้ามาให้ได้จับได้ทำอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะ ถึงมีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ ก็ยังมีงานที่สองที่สามทำเพิ่มเติมอยู่ค่ะ ทำงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ถามเรื่องงานไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ กันยายนดีแน่นอนค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกก็คืองานจะเยอะมากค่ะ งานล้นมือค่ะ ต้องจัดการบริหารจัดลำดับขั้นตอนให้ดีนะคะ อันไหนที่จะทำก่อนทำหลังนะคะ จัดการให้ดีค่ะ จะมีการเกิดความจุกจิกแล้วก็วุ่นวายอยู่นะคะ ไม่เป็นระเบียบยิ่งทำงานกับคนอื่นๆ ต้องวางแผนจัดสรรหน้าที่ความรับผิดชอบให้ชัดเจนเลยนะคะ จะมีความจุกจิกอยู่ในนั้นอยู่นะคะ หากจัดการให้ดีปัญหาความจุกจิกลดน้อยลงค่ะ ผลงานจะออกมาดีและส่งผลดีต่อรายได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จะเยอะมากค่ะ การพัฒนาให้ดียิ่งกว่าเดิมนะคะ จะติดต่ออะไรก็ตาม จะทำการค้าขายอะไรก็ตาม ถึงจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร แต่ก็มีความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ระมัดระวังความใจร้อนหน่อยนะคะ ของตัวเองนะคะ ชาวกันเตือนหน่อยนะคะ จะมีเรื่องมาจุกจิก มากระตุ้นต่อมอารมณ์ขึ้นมาด้วยนะคะ เรื่องคนนี่ละค่ะ เรื่องใหญ่ เอาน้ำเย็นเข้ารูปไว้นะคะ หากทำได้จะสบายใจหายห่วงแล้วล่ะค่ะ ถ้าไม่มีทุกอย่างจะดีอย่างคาดไม่ถึงเลยค่ะ ใจเย็นๆหน่อยนะคะ จะได้เดินหน้าไปไกลกว่านี้อีกนะคะ การทำงานกับคนเป็นทีมเป็นกลุ่ม ให้ฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะ อย่าดื้อมากนะคะ อ่อนๆกับสถานการณ์บ้างค่ะ นักบริหารจัดการที่ดีรู้ว่าจังหวะไหนควรลุย จังหวะไหนที่ควรผ่อนปลนลงบ้างนะคะ อย่ามองแค่มุมเดียวค่ะ ให้มองมุมกว้างๆไว้จะดีกว่าค่ะ กันยายนจนถึงสิ้นปีดวงกำลังดีนะคะ จัดการปัญหาให้ดีค่ะ จะรวยแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายนนะคะ ช่วงนี้ความผันผวนหลายสิ่งหลายอย่างยังคงมีอยู่ค่ะ ยังเป็นช่วงที่อาจจะขยับมากไม่ค่อยได้ค่ะ ทุกอย่างอยู่ในกรอบ อยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอยู่นะคะ รายจ่ายก็ยังต้องหมุนเงินเยอะอยู่ค่ะ มีอะไรต้องตัดสินใจเยอะอยู่นะคะ แปดถึงสิบห้า กันยายนค่ะ การเงินจะดีมากๆค่ะ แปด เก้า กันยายนจะมีเงินเข้ามาเยอะอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะติดต่อประสานงานอะไรที่ไหนเจรจาอะไร จะเกี่ยวกับรายรับรายได้ผลประโยชน์ชาวกันเป็นต่อทั้งนั้นนะคะ สิบหก สิบเจ็ด กันยายนค่ะ จะมีอะไรที่วุ่นวายหน่อยนะคะ คุณกำลังพยายามจะทำอะไรสักอย่างอยู่นะคะ หลายคนมีการลงทุนเซ็นสัญญาอะไรสักอย่าง บางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กันยายนนะคะ ช่วงนี้จะต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูบให้มากๆค่ะ ควบคุมจิตใจตัวเองเข้าไว้ค่ะ ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปแล้วนะคะ ดียาวไปเลยค่ะ การงานมีความก้าวหน้า การเงินเองก็ดีแบบสุดๆไปเลยค่ะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ด้านความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ กับคนใกล้ๆตัวเพื่อนร่วมงานกันสักนิดนึงค่ะ ตามที่แนะนำนั่นแหละค่ะ จะได้ไม่ต้องกังวลใจอะไรค่ะ งานเงินจะปังอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จนถึงตุลาคมไปเลยค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ มาที่เรื่องของการเงินกันยายนนะคะ การเงินคล่องตัวมากค่ะ จะหยิบจะจับอะไรเป็นกำไรงอกเงยดีมากๆเลยค่ะ กว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ จะจับจ่ายใช้สอยอะไรได้สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เจ็ดแปด กันยายนยังไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ หลังจากวันที่ แปด กันยายนไปแล้วค่ะ การเงินจะมีโชคดี มีลาภเงินทองเข้ามา ไหลเข้ามามากขึ้นค่ะ ชาวกันบางท่านจะยื่นกู้ธนาคารนะคะ หยิบยืมเงินมาลงทุนก่อนนะคะ กันยายนได้แน่นอนค่ะ ได้เป็นหนี้สมใจแน่นอนค่ะ รีบเลยนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ ความรักของคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ความรักเดือนกันยายนโดยรวมจะสดใส ชื่นใจขึ้นมาค่ะ ความรักดีๆนะคะ คนมีคู่มีแฟนแล้ววันที่ หนึ่งถึงแปด กันยายนค่ะ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ จะเริ่มดีขึ้นก็ตั้งแต่วันที่ เก้า เป็นต้นไปค่ะ ความรักความสัมพันธ์จะดีขึ้นมากด้วยค่ะ ใส่ใจใกล้ชิดกันมากขึ้น มากจนจะทำให้อึดอัดนั่นแหละค่ะ เหมือนติดตามส่องกันเกินไปนั่นแหละค่ะ ให้เว้นช่องว่างระหว่างกันด้วยนะคะ อีกอย่างนะคะ อย่าหยิบประเด็นดราม่าเก่าๆขึ้นมานะคะ ประเด็นความหึงหวงผ่านไปแล้วให้ผ่านไปเลยนะคะ อย่ารื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งค่ะ ปัญหาเก่าๆจะกลับมาปวดหัวจุกจิกใจกันมากเสียมากกว่านะคะ เตือนนะคะ หากเกิดปัญหาขึ้นมา ให้เอาน้ำเย็นเข้าลูบไว้จะดีกว่าค่ะ ยอมอ่อนยอมถอย จะมีอะไรดีอย่างที่คาดไม่ถึงค่ะ ชีวิตจะได้ไปต่อได้สบายนะคะ มาต่อกันที่คนโสดค่ะ ส่วนด้านของคนโสดนะคะ จะมีเกณฑ์รักรีเทิร์นนะคะ จะมีถ่านไฟเก่าลุกโชยขึ้นมาอีกครั้งค่ะ จะพบเจอกับคนรักเก่าๆค่ะ ก่อนหน้านี้ความรักไม่โอเคค่ะ อยากจะเริ่มใหม่อีกครั้ง มีเกณฑ์ได้เริ่มใหม่อีกครั้งแล้วนะคะ มีคนคุยคนรออยู่แล้วค่ะ ช่วงนี้ทั้งกล้าทั้งกลัวอยู่ค่ะ ความรักดีค่ะ มีไมตรีดีต่อกันนะคะ แต่ติดที่ความคิดกังวลของชาวกัน สเปคเยอะสูงมากค่ะ บ้างก็มีหลายคนตัดสินใจไม่ถูกค่ะ ลำบากใจนะคะ ถึงเวลาเลือกก็เลือกไม่ได้ โอ้ย สวยเลือกยากนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าไปคิดมากกับความรักมากเลยค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างจะมีทางออกของมันเองนะคะ รอไปจนถึงตุลาคมไปแล้วค่ะ จะกระจ่างค่ะ จะเห็นอะไรได้มากกว่านี้อีกค่ะ คนที่ใช่จะอยู่ คนที่ไม่ใช่จะไปเองนะคะ มาต่อกันที่ด้านสุขภาพกันค่ะ ด้านสุขภาพของชาวกันนะคะ ต้องระมัดระวังกันสักหน่อยค่ะ ช่วงอาทิตย์ที่สองนะคะ ไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักหรอกค่ะ กล้ามเนื้อสายตากระดูกคอกระเพาะอาหาร ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงหน่อยนะคะ ภูมิแพ้ที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจต้องระวังหน่อยค่ะ ไปไหนมาไหนปิดแมสกันสักนิดนึงหน่อยนะคะ อุบัติเหตุก็อย่าประมาทค่ะ ให้ระมัดระวังให้มากๆหน่อยนะคะ ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายนค่ะ ระวังกันเป็นพิเศษด้วยนะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวกันคะ ปักแรกของเดือนโชคลาภจะมาจากความสามารถของตัวเองล้วนๆค่ะ ปักหลังของเดือนจะมีโชคลาภนะคะ จากลาภลอย มีมาอย่างมากเลยนะคะ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไว้ดูค่ะ มีเฮแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกันย์ที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้หายไปไหนค่ะ เวลาไปไหนก็ต้องปิดแมสให้ให้ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เวลารับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะคะ ยิ่งใครไม่ได้ฉีดวัคซีนเวลาจะออกไปข้างนอกก็ต้องดูแลตัวเองดีๆให้มากๆหน่อยนะคะ เป็นห่วงมากๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ